สวัสดีจ้า ชาวราศีเมถุน ลัคนาเมถุน ดวงรายเดือนกันยายน 2567 ดวงจะเป็นอย่างไรกดติดตาม กดแชร์และคอมเมนต์เป็นกำลังใจ ลดลดลดใครกดไลค์กดแชร์และกด 1 2 ขอให้ได้เจอคู่แท้ ดวงเงินดวงความรักโดดเด่นมาก ชาวราศีเมถุนอาจารย์เห็นแล้วอนุโมทนาสาธุนะ บุญหล่นทับเงินหล่นทับจ้า ไม่สะกดจิตค่ะ ไพ่ดีบอกว่าดีค่ะ สองถ้วยคนสองคนชนแก้วกันรักหวานฉ่ำชุ่มชื่น บอกก่อนนะสำหรับคนโสด คนโสดเฮงปังปุริเย่มากในเรื่องของความรัก ไหนๆพูดแล้วทำไมอาจารย์พูดแต่คนโสดละเอ้าคนโสดมันมีโอกาสเจอคู่แท้อะ คนที่ดีที่เคมีตรงกัน เข้ากันได้ไปไหนไปกันเกิดความสัมพันธ์ที่ดีด้วยกันทั้งสองฝ่ายแต่งงานแต่งการร่ำรวยชีวิตดีมีความสุขแล้วคนโสดไม่ดีแล้วคนมีคู่ไม่ดีตรงไหนนี่ไงราชาดาบ ขี้หึงขี้หวงงี่เง่าประชดประชันรักก็บอกว่ารักหึงก็บอกว่าหึงคิดถึงก็บอกว่าคิดถึง อย่ากลัวดอกพิกุลจะร่วงออกจากปาก คนมีคู่เนี่ยชอบกลัวจะแพ้ชอบกลัวจะเสียฟอร์มเพราะฉะนั้นพูดจาดีๆสิ่งไม่ดีมันคือคำพูดเรานี่แหละค่ะนิสัยบางอย่างที่แบบโอ๊ยไม่ได้หรอกจะเสียฟอร์มกลัวเสียฟอร์มก็อาจจะเสียเธอไปนะคะอาจารย์เตือนด้วยความรักและปรารถนาดีนะแต่เรื่องอื่นดีหมด ร่ำรวย รับทรัพย์จับเงินก้อนหมดหนี้ทำไมล่ะก็นี่ไง แกเห็นไหมก้อนเมฆคือท้องฟ้าเงินลอยลงมาจากก้อนเมฆฟลุปเงินหล่นทับตัว เมถุนเงินหล่นทับตัวของขวัญของรางวัลของมีค่าโชคลาภทรัพย์สินทรัพย์สมบัติเงินก้อนโบนัส เอาอะไรอ่ะ เอาอะไรอีกเอาอะไรอีก คนรักคู่ครองให้โชคให้ลาภเลขอายุคนรักคู่ครอง ให้แฟนจับหวยให้ ท้าวเวสสุวรรณเปิดทางดวงโชคลาภเปิดผู้ใหญ่ผู้มีสีผู้มีอิทธิพลคนมีอำนาจนักการเมืองนักกฎหมายประสบความสำเร็จใครจะสอบกฎหมายใครจะลงสมัครนักการเมืองใครจะสอบราชการดีแต่ คนราศีเมถุนน่ะเก่งบวกเฮงเท่านั้นนะคะเพราะยังมีความรักศักดิ์ศรีอีโก้สูงกลัวอายอายเขามีคนช่วยทำให้เรารู้สึกว่า เราไม่เก่งจริงไม่เราเก่ง แต่บางครั้งเราก็จำเป็นต้องเฮงด้วย ไหว้ขอพรท้าวเวสสุวรรณเสริมดวง แล้วผู้ใหญ่เนี่ยรักเมตตาเอ็นดูอย่ากลัวค่ะ ที่เขารักเราที่เขาเมตตาเราเอ็นดูเราแสดงว่าเขาเห็นศักยภาพ เขาเห็นความน่ารักอะไรบางอย่างในตัวเราเขาอยากสนับสนุนส่งเสริม เพราะฉะนั้นเนี่ย คนราศีเมถุนศักดิ์ศรีกินไม่ได้ วางศักดิ์ศรีไว้ตรงนั้น แล้วชีวิตจะพ้นวิบาก มีคนช่วย มีตัวช่วย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ดี เพราะฉะนั้นเนี่ยเงินมาดีแล้ว โชคลาภมาดีแล้ว หน้าที่การงานก็ต้องดีสิ เพราะเหมือนจะมีโอกาสฟลุกไม่คาดฝัน เพราะว่า ไพ่ใบนี้นอกเหนือจากความหมายของผู้ใหญ่เมตตาแล้วเนี่ย มันหมายถึงสัญลักษณ์ของอำนาจ คนที่มีอำนาจก็คือคนที่เป็นเจ้าคนนายคน แสดงว่ามีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง การได้รับตำแหน่ง ปรับตำแหน่ง ขึ้นตำแหน่ง การได้รับโอกาส หรือแม้แต่คนที่ทำธุรกิจส่วนตัว ก็มีโอกาสได้รับคู่พันธมิตรที่ดีที่เคมีตรงกันร่วมหัวจมท้าย ได้ผลกำไรเป็นก้อนเป็นกอบเป็นกำ แต่เราต้องทำด้วยความนะ ไม่เย่อหยิ่ง อาจารย์ถึงบอกว่าง้อคนให้เป็นแล้วจะเป็นประโยชน์ราศีเมถุนนะ ไหว้ขอพรท้าวเวสสุวรรณนะ ให้แฟนจับหวยจับลอตเตอรี่ให้ หรือเลขอายุวันเกิดแฟนช่วยได้นะ พระศิวลี พระอุปคุต พระสังกัจจาย พญานาคนะ อาจารย์แถมถุงนาคเกี้ยวให้ด้วยฟรี แล้วอาจารย์แถมพยัญพ่อปู่ศรีสุโธให้ด้วยแคปหน้าจอ ชุดนี้ 399 บาทส่งฟรี ความรักใคร่ ความเมตตา การเงิน โชคลาภ เสน่ห์ ทรัพย์ หวย มาครบ ชุดนี้ 399 ส่งฟรี ไม่มีเก็บปลายทาง ถ้าใครจะแยกชิ้น ชิ้นนี้ 239 ชิ้นนี้ 239 ส่งฟรีเหมือนกัน แต่ไม่มีเก็บปลายทาง สุขภาพไม่มีอะไรต้องกังวลเท่าไหร่ ลมในท้องนะ จะตดจะเรอช่วงเนี้ย เราก็อาจจะมีอารมณ์หงุดหงิดบ้าง แต่ยังมองว่าไม่มีอะไรร้ายแรง ถวายใบมีดโกน แล้วก็ถวายน้ำดื่มเป็นการแก้เคล็ดเสริมดวง เพราะฉะนั้นการเริ่มต้นสิ่งใหม่ที่ดีรออยู่ เงินทองโชคลาภผลประโยชน์รออยู่ อำนาจวาสนารออยู่ พิมพ์ 12 เสริมดวงให้ตัวเองนะคะ รวยรวยรวยค่ะ สวัสดีค่ะ